ทราบพอสังเขปดังนี้ นายอนิรุทธคงนาลา เกิดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2533 ที่บ้านเลขที่ 45 ชุมชนบ้านเลื่อม อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี บิดาชื่อคุณพ่อสงกรานต์ มารดาชื่อคุณแม่อินแปงคงนาลา มีพี่น้องด้วยกันสองคนคือ 1. นางศศิภาคงนาลา และ 2. นายอนิรุทธคงนาลาผู้วายชน ประวัติการศึกษา นายอนิรุทธรับการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนเทศบาล1โพสี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์วิทยา และจบ ประโยคปวส.ที่วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานี หลังจบการศึกษาเข้าทำงานเป็นพนักงานร้านจำหน่ายแว่นตา นายอนิรุทธสมรสกับนางนิชาภาลำใหญ่ มีลูกสาวหนึ่งคนคือเด็กหญิงพรนิสาลำใหญ่ นายอนิรุทธ มีอาการโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคหัวใจ ซึ่งได้รับการดูแลรักษาจากแพทย์มาโดยตลอด เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา เวลาประมาณ 15.15 น.ขณะนั่งพักผ่อนที่บ้าน นายอนิรุทธคงนาลาเกิดอาการวูบ โดยหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน สิ้นลมจากไปโดยสงบ สิริอายุได้ 33 ปี 2 เดือน 12 วัน ด้วยอานิสงส์ผลบุญตลอดจนคุณงามความดีที่นายอนิรุทธคงนาลาได้เคยบำเพ็ญไว้ทั้งชาติก่อนก็ดี ชาติปัจจุบันก็ดี รวมทั้งที่มารดาภรรยาลูกหลาน ญาติพี่น้องได้ร่วมบำเพ็ญอุทิศให้ภายหลังเสียชีวิตแล้ว จงได้รวมเป็นพลวัตปัจจัยนำพาดวงวิญญาณของนายอนิรุทธคงนาลาไปสู่ยังสวงสวรรค์ชั้นภพใหม่ที่ปลอดจากทุกข์ปลอดจากโศกปลอดจากโรคปลอดจากภัยทุกประการด้วยเทอญ มรณานุสติ วัวควายตายเหลือให้เราคือเขาหนัง ช้างตายยังเหลืองาลับเป็นสักขี มนุษย์ตายฝังเผาผุเป็นธุลี เหลือแต่ดีกับชั่วแทนตัวตน ท่านประธานในพิธี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ โอกาสสุดท้ายก่อนที่จะได้ฌาปนกิจ ร่างนายอนิรุทธคงนาลา ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านได้แสดงความไว้อาลัยในการจากไปของนายอนิรุทธคงนาลาเป็นครั้งสุดท้ายด้วยการยืนสงบ ประมาณ1 นาทีค่ะ คำไว้อาลัย เหมือนฟ้าฟาดกลางใจให้สะอื้น สุดขมขื่นสุดระกำสุดร่ำไห้อนิรุทธลูกแม่จากแม่ไป น้ำตาใจแม่หลั่งล้นท้นทวีอนิรุทธต่อนี้ไปไม่มีแล้วเหลือรอยแนวรอยรักเป็นสักขี เหลือคิดถึงเหลืออาลัยเหลือไมตรี เหลือความดีที่เคยทำจำฝังใจ ดวงวิญญาณจงสู่สุขสัมไปภพ สู่สงบณแดนสวงห้วงภพใหม่ จากครั้งนี้ลูกจากแม่ไกลแสนไกล แม่มีให้แค่น้ำตาอาลัยเอ่ยขอบคุณค่ะ